สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนรหัส Gmail ในมือถือนะคะสำหรับใครที่เคยใช้ Gmail ของตนเอง ไปล็อกอินเข้าใช้ที่อุปกรณ์อื่นนอกเหนือจากของตนเองนะคะ แล้วกังวลเรื่องความปลอดภัย เราสามารถเข้าไปเปลี่ยนรหัส Gmail เพื่อความปลอดภัยของบัญชี Gmail ของเราได้ง่ายๆ ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้เลยนะคะ วิธีเปลี่ยนรหัส Gmail นะคะ ขั้นตอนแรกเลย ให้เราเข้าไปที่แอป Gmail แล้วคลิกเปิดแอปเข้าไปได้เลยค่ะ พอเราเปิดแอปเข้าไปแล้ว หน้าแรกจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราขึ้นไปตรงมุมบนซ้ายมือนะคะ ที่เป็นขีดขีดสามขีดค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอเราคลิกเข้าไปเสร็จแล้ว ให้เราเลื่อนลงไปล่างสุดเลยนะคะ เลื่อนไปหาตรงคำว่าตั้งค่าค่ะ เสร็จแล้วให้เราคลิกเข้าไปตรงคำว่าตั้งค่าเลยค่ะ หลังจากที่เราคลิกเข้าไปแล้วจะเด้งมาหน้านี้ ให้เราทำการเลือก Gmail ที่เราต้องการเปลี่ยนรหัสนะคะ ในกรณีที่มี Gmail มากกว่าหนึ่ง Gmail นะคะ ให้เราคลิกเลือกเข้าไปหา Gmail ที่เราต้องการเปลี่ยนรหัส คลิกเข้าไปเลยค่ะ เราต้องการเปลี่ยน Gmail ไหนก็คลิกเข้าไปที่ Gmail นั้นได้เลยค่ะ พอคลิกเข้าไปเสร็จแล้วจะมาหน้านี้ ให้เราคลิกไปที่จัดการบัญชี Google นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนหาคำว่าความปลอดภัยนะคะ เจอแล้วให้เราคลิกเข้าไปตรงที่ความปลอดภัยได้เลยค่ะ แล้วให้เรามาตรงคำว่ารหัสผ่านนะคะ การลงชื่อเข้าใช้แล้วก็รหัสผ่านค่ะ ให้เราคลิกเข้าไปตรงรหัสผ่านเลยนะคะ ต่อมาให้เราใส่รหัสผ่านที่เราใช้อยู่ประจำนะคะ ที่เป็นรหัสผ่านปกติที่เราเคยใช้นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ พอเราใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วจะเด้งมาหน้านี้ให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะคะ สำหรับการตั้งรหัสผ่านใหม่นะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็รัดกุมของรหัสผ่านนะคะ ให้เราใช้อักขระอย่างน้อยแปดตัวนะคะ อาจจะเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษผสมกับ เลขอาราบิกก็ได้นะคะ ให้เราทำการตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะคะ พอเราตั้งรหัสผ่านช่องแรกเสร็จแล้ว ให้เรามายืนยันรหัสผ่านใหม่ ในช่องที่สองช่องล่างนะคะ รหัสผ่านช่องล่างกับช่องบนต้องเป็นรหัสที่ตรงกันนะคะ สำหรับการยืนยันรหัสผ่าน พอเราตั้งรหัสผ่านใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองช่องเลย ให้เรากดไปตรงคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วระบบจะขึ้นเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการเปลี่ยนรหัสผ่าน Gmail นะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าไม่ยากเลยสามารถทำตามได้ง่ายๆเลยนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ